five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้ผมเอาบทความจากแอนโทนียังนะฮะชื่อว่า nine things to do in your twenties to make yourself proud in your forties นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆคือว่าอะไรที่ควรทำนะครับที่ที่ที่จะทำให้คุณ เรียกว่ามองกลับมาแล้วไม่เสียใจนะฮะในช่วงที่คุณอายุ ยี่สิบ กว่าๆสามสิบเนี่ย เพื่อที่จะให้คุณในอนาคต สิบยี่สิบ ปีหลังจากนี้นะรู้สึกไม่ไม่เสียใจได้ทำแบบนี้นะครับเขาบอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ย หยุดหรือว่าลดการฟังเพลงที่เสียงดังหลายคนไม่ค่อยได้นึกถึงเรื่องนี้เลยนะโดยเฉพาะในยุคที่เรา ฟังอะไรกันตลอดเวลาเนี่ยเขาบอกว่าเสียงพวกนี้เนี่ยนะครับมันนอกจากจะทำให้หูคุณบางทีหูเสียแล้วเนี่ยนะหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณฟังเสียงดังบ่อยๆเนี่ยความ หูเสียแล้วเนี่ยนะครับหลายคนที่มีปัญหา condition เรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยพอไปเจอเสียงดังปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยมันถาวรนะและการฟังเสียงเนี่ยกว่ามันจะเสียมันใช้เวลานานนะเราไม่ค่อยรู้ตัวว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นระวังนะฮะเรื่องเสียงดังอันที่สองนะครับเขาบอกว่าการยกน้ำหนักฮะอ่านะฮะการใช้การเล่นเวทแล้วกันอ่ะไม่ต้องยกน้ำหนักเล่น bodyweight ก็ได้เนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันลดลงตลอดนะครับพออายุมากขึ้นแต่คนที่ยกเวท ตลอดนะฮะ มันจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยมีกล้ามเนื้ออยู่แล้วมันแล้วมันยังไงคนที่เล่นเวทเล่นยกน้ำหนักตลอดเนี่ยนะครับต้องใช้คำว่าหนึ่งอ้วนยากคือน้ำหนักมันจะไม่เหวี่ยงอะนะครับสองนะฮะก็คือว่า ร่างกายของคุณเนี่ยมันจะไม่เปราะ คือโดนอะไรมันจะไม่แบบไม่ คือคือพอมันมีกล้ามเนื้อเยอะหรอไหมมันก็ มันก็จะไม่แบบไม่บาดเจ็บอะไรง่ายๆว่างั้นเถอะนะครับ อันที่สามคือเดินทางฮะ เดินทางการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับ เออเขาบอกว่าการเดินทางพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องใช้เงินเยอะอะไรเยอะแยะนะฮะการเดินทางเนี่ยมันมีหลากหลายมากนะครับ แต่การเดินทางเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะการเดินทางออกไปในพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะเวลาเราอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยมันบังคับให้เราต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆคนจำนวนมากเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะที่ได้แรงบันดาลใจจากช่วงเวลาของการเดินทางนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลง ความจำเจนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่นะฮะเป็นเพื่อนกับคนที่อายุเยอะกว่า นะครับ คืออันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าหนึ่งในการเรียนที่ที่ที่ดีที่สุดเนี่ยคือการเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ เราไม่สามารถซื้อเวลาของเราเองยี่สิบปีไปข้างหน้าได้เพราะเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราสามารถฟังเรื่องเล่าจากคนที่อายุเยอะกว่าเรายี่สิบปีเนี่ย ได้ นะครับเราจะเชื่อไม่เชื่อมันเป็นอีกเรื่องนึงนะฮะ แต่ว่า wisdom พวกนี้เนี่ยโดยเฉพาะเมื่อเขาหวังดีกับคุณแล้วเนี่ยนะฮะ wisdom พวกนี้เนี่ยบางทีคุณเอามาต่อยอดวันนี้เนี่ยคุณได้เปรียบคนอื่นเยอะมากเลยข้อ ต่อไปนะฮะก็คือว่า เริ่มเลย นะฮะเริ่มเลยนะครับ คือไม่ว่าคุณจะอยากทำอะไรซึ่งซึ่งคนจำนวนมากเนี่ยมีมีความฝันเยอะมากแต่ว่า ใช้เวลานานเกินไป นะฮะที่จะเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ Tim Ferriss เนี่ยเคยกล่าวไว้ว่า measure the cost of inaction นะ realize the unlikelihood and reparability of most missteps and develop the most important habit of those who excel and enjoy doing so คือเท่ากับ action นั่นเอง คือเขาบอกว่าการไม่ทำอะไรเนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงมากนะฮะ อาจจะอาจจะไม่แพ้กับการลงมือทำอะไรแล้วพลาดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ต้องต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ ข้อที่หกหัวนี้สุดๆเลยนะฮะลงทุนนะฮะ ลงทุนนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับการลงทุนเนี่ย คือเก็บเงินแล้วลงทุนด้วยนะฮะเก็บเงินแล้วลงทุนด้วยและในขากลับกันเนี่ยผมขอบอกเลยว่า ต้องระวังการเป็นหนี้ด้วยเช่นกัน สิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดอันหนึ่งของ ของโลกนี้คือผลตอบแทนตบทบต้นนะฮะคือถ้าผมผมไม่อยากพูดคำว่าดอกเบี้ยทบต้นเพราะดอกเบี้ยมันน้อยอยู่นะแต่ว่าผลตอบแทนทบต้นทั้งหมดอะนะฮะ มัน มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ของคุณหรือว่าหนี้เมื่อเวลามันผ่านไประยะหนึ่งนะครับ มีเคยมีคนบอกว่า compound interest is the eighth wonder of the world นะฮะ he who understands it earns it he who doesn't pays it นะฮะ อัตราดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยหรือว่าผลตอบแทนทบต้นเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งมหัศจรรย์ที่แปดของโลกนะครับคนที่รู้นะฮะ จะได้รับผลประโยชน์จากมันคนที่ไม่รู้นะครับจะต้องจ่ายเงินราคาแพงเช่นกันนะฮะ เอ่ออีกข้อหนึ่งก็คือทิ้งเพื่อนที่แย่ๆไปซะ ครับ ditch your bad friends นะฮะ เพื่อนที่แย่ๆไม่มีประโยชน์เลยที่จะเก็บไว้นะครับ คือพวกนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็น bad influence กับคุณด้วยนะฮะแล้วก็จะทำให้ชีวิตคุณลงเหวด้วยนะครับ อีกข้อหนึ่งนะฮะ ข้อที่แปดนะครับ ศึกษา ความสามารถอันหนึ่งของมนุษย์ที่สำคัญมากคือการสื่อสาร นะครับ เขาบอกว่าไปดูสินะฮะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น extrovert introvert อะไรต่างๆนะเหล่านี้เนี่ยนะฮะเป็นคนที่มีความสามารถอยู่อย่างหนึ่งคือเป็น great communicator เป็นคนที่สื่อสารเก่ง อาจจะพูดเก่งถ้าพูดไม่เก่งก็เขียนเก่งดังนั้น การที่เป็น great communicator เนี่ยจะเปิดประตูหลายๆบานที่ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะเปิดได้นะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ เวลาที่ทุกคนคิดเหมือนกันหมดอะนะฮะเวลาที่ทุกคนคิดเหมือนกันหมดเนี่ยลอง ลองพยายามหามุมที่คิดต่างดูบ้าง แล้วเขาบอกว่าลองเบสในการคิดต่างของเราดูบ้าง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลอง reflect ดูถ้าสมมติคนทุกคนทำอะไรเหมือนกันหมดตอนนี้เนี่ยเราลองคิดดูว่าเอ๊ะ ในมุมที่มันต่างจากตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วบางทีไอ้อันนั้นเนี่ยมันเริ่มต้นจากเล็กๆนะครับแต่พอผ่านไปยี่สิบปีเนี่ยไอ้การคิดต่างของคุณเมื่อตอนนั้นเนี่ยนะฮะ มันส่งผลมหาศาลต่อชีวิตของคุณในอนาคต ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที